สาเหตุที่แอร์อินเวอร์เตอร์เปิดแล้วเบรกเกอร์ตัดไฟเกิดจาก 1. ไฟฟ้าลัดวงจร มีการลัดวงจรในวงจรไฟฟ้าของแอร์ เช่นที่คอมเพรสเซอร์ หรือสายไฟที่ชำรุด 2. โหลดไฟฟ้าเกินกำลัง แอร์อาจดึงกระแสไฟฟ้าสูงเกินกำลังของเบรกเกอร์ ซึ่งอาจเกิดจากคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักเกินไป 3. เบรกเกอร์เสีย เบรกเกอร์ที่ใช้งานอาจเสื่อมสภาพหรือมีขนาดไม่พอสำหรับแอร์อินเวอร์เตอร์ ควรตรวจสอบว่าขนาดเบรกเกอร์เหมาะสมกับกำลังไฟฟ้าของแอร์ 4. ระบบไฟฟ้ามีปัญหา ระบบไฟฟ้าในบ้านอาจมีปัญหา เช่น แรงดันไฟฟ้าไม่เสถียรหรือไฟตกไฟเกิน 5. คอมเพรสเซอร์มีปัญหา คอมเพรสเซอร์อาจเสีย ทำให้ดึงกระแสไฟฟ้ามากเกินไป วิธีแก้ไข 1. ตรวจสอบเบรกเกอร์ ดูว่าเบรกเกอร์มีขนาดเหมาะสมกับการใช้งานหรือไม่ ปกติแอร์ขนาด 9,000 ถึง 12,000 BTU ควรใช้ขนาด 15-20 แอมป์ 2. ตรวจสอบระบบไฟฟ้า ให้ช่างไฟฟ้าตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในบ้านว่ามีปัญหาหรือไม่ เช่น แรงดันไฟฟ้าหรือสายไฟ 3. ตรวจสอบสายไฟและวงจรแอร์ ตรวจสอบว่าสายไฟหรือวงจรภายในแอร์มีการลัดวงจรหรือขาดหรือไม่ 4. ทำความสะอาดและบำรุงรักษา เช่น ล้างแผ่นกรอง หรือล้างคอยล์ เพื่อช่วยให้แอร์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ 5. ติดต่อช่างผู้เชี่ยวชาญ หากปัญหายังคงเกิดขึ้น ควรเรียกช่างแอร์มาตรวจสอบอย่างละเอียด การแก้ไขปัญหานี้ควรทำอย่างระมัดระวัง และอาจต้องใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ